ไม่ต้องบอกค่ะ ว่าเป็นคุณปู่หมายเลขอะไร วันนี้ริ้ว เก้าแปดหก เข้าในชานชาลาที่หก ปู่กำลังลากริ้วออกไป หัวรถจักรก็กำลังตามออกมา ตอนแรกนึกว่าจะมาทำขบวน สามหนึ่งสาม ค่ะ แต่พอเห็นริ้วเห็นตู้ มาดูว่ารถจักรของ เก้าแปดหก เป็นหมายเลขอะไร เหมือนจะเป็นน้า วันนี้ขบวน สามหนึ่งสาม อยู่ที่ชานชาลาที่แปดค่ะ เดี๋ยวมาดูนะก่อน วันหยุดหลายวันไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างคะ มาทักทายกัน จอยกันในคลิป พูดคุยแลกเปลี่ยนแบ่งปันเรื่องราวดีๆด้วยกันค่ะ สี่สองสองสาม อันสตอม วันนี้ขบวน สามหนึ่งสาม สี่สองศูนย์แปด อันสตอมค่ะ คิดว่าช่วงนี้ขบวนที่ใช้หัวรถจักรเปลืองที่สุดก็น่าจะเป็นขบวนธรรมดาชานเมือง สามหนึ่งสาม นี่แหละค่ะ ปู่ สี่ศูนย์หนึ่งห้า กำลังดันริ้ว เก้าแปดห้า เข้ามาค่ะ พร้อมที่จะทำขบวนพรุ่งนี้ เป็นขบวนสินค้า มาปล่อยเลี้ยวไว้แล้วก็ไป สำหรับคุณปู่ สี่ศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ ตอนนี้ที่สถานีกรุงเทพฝนเริ่มตกแล้ว สำหรับพี่กันดั้มก็กลับมาจากชัยภูมิแล้วค่ะ kiha หนึ่งแปดสาม ถ้าใครที่อยากจะทดลองนั่ง kiha หนึ่งแปดสาม ก็สอบถามการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เลยค่ะ โทรที่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ เจ้าหน้าที่การรถไฟจะคอยให้คำแนะนำแล้วก็ตอบคำถามตอบรายละเอียดให้ทุกคนค่ะ ห้องคนขับสูงมาก ขบวนที่สามแปดสามกำลังเข้ามาค่ะ วันนี้หวังว่าคงจะไม่ล่าช้า สวนเข้าไปเทียบในชานชาลาที่เจ็ดกับน้า ตอนนี้มาส่งนะ สี่สองศูนย์แปด ไปชุมทางบ้านภาชีด้วยกันค่ะ ขบวนธรรมดาชานเมืองที่สามหนึ่งสาม กำลังจะออกจากสถานีกรุงเทพ พอน้าออกก็ต้องรีบวิ่งขึ้นไปขบวนสามแปดสามค่ะ สำหรับ สี่สองศูนย์แปด สองพันสี่ร้อย แรงม้าค่ะ ทำความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง น่ารักมากๆ นี่คือเสน่ห์ของรถไฟไทยค่ะ พี่ๆแต่ละคนน่ารักมาก เลี้ยวสวยงามมากๆ เป็นตู้ควีนแลนด์ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ ขบวนที่ สามแปดสาม กรุงเทพฉะเชิงเทรา งางกองไม่ทันค่ะ ขบวน สองแปดสี่ กำลังเข้ามา มองไม่เห็นเข้าในชานชาลาที่ห้า ครึ่งชั่วโมงค่ะ จากสถานีกรุงเทพ สองเจ็ดหกก็กำลังเข้ามา น้าอัลสตอม น้าออกจากสถานีหัวหมากแล้วค่ะ เป็นเที่ยวสุดท้ายที่มาจากภาคตะวันออก ในค่ำคืนนี้ กำลังมุ่งหน้าสู่ปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ